สวัสดีค่ะ พบกับช่องจูน Channel นะคะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีเอาหยังอีหยังหลายนะจ๊ะ มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง กินข้าวแลงมื้อนี้สิเฮ็ดกับข้าวสิเฮ็ดอิหยังวะ สิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งว่า สิเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิทำน้ำพริกกะปิสูตรของจูนเอง ตั้งแต่แม่แม่เคยเฮ็ดให้กินนะคะพี่น้อง วันนี้เราจะทำน้ำพริกกะปิแล้วก็ อันนี้จะเป็นอ่าที่จูนเตรียมไว้แล้วก็คือ เป็นไข่ใส่ชะอมก็คือผักขาบานเฮ้านะคะ นะคะ มันจึงแสบบักทัวมากับแกม อุปกรณ์ในการทำ หน่อไม้ต้มในการกิน กินกับอันนี้ บักแตงนะจ๊ะอันนี้เป็นกะปิกะปิกะปิ กะปิตอนนี้ก็สิเป็น บักแตงกับบักแข้งพี่น้องสิลวกแบบยั่วๆแล้วก็สิเป็นอ่า ปลาทูบ่แม่นปลาทูแม่กลองเด้ จักปลาทูอิหยังล่ะ แล้วก็ชะอม ชะอมนะจ๊ะ แบบอร่อยอร่อยนะครับพี่น้อง แบบแซ่บๆตอนนี้จูนตำได้ตำบักพริกไปแล้วเดี๋ยวจูนสิได้ขวดอ่ะ กะปิลง ขวดกะปิลงนะจ๊ะ กะปิกะปิ แล้วแต่พี่น้องมากแล้วแต่พี่น้อง มากะปิเอ่อ ตัวใดทางใดจังซี่นะคะ เอาถ้า เอาถ้าพี่ไม่เห็นแม่นะลูก เอาเอาถ้าพี่ไม่เห็นแม่แน่ใส่ลูกใส่ลูกสาว ลูกสาวฟ้าแฝด เฮ็ดแนวกินแรงพี่น้องเฮ็ดแนวกินแรงมาเด้อ ตำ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 ให้มันเข้ากันพี่น้อง ตำให้กะปิมัน เดี๋ยวทีเดโคบักแข้งใส่มันลอย
เดี๋ยวแม่เด้อ
จะ เป็นอะไรเนาะพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนส่องจุนชาแนลนะจ๊ะ อันนั้นเป็นอันออนลี่ค่ะออนลี่สวัสดี เอฟ ซี เนี่ย
สวัสดีค่ะ
อืม ออนลี่ผอมลง
นี่
ออนลี่แล้วผอมลงนะคะ
ย่ำผสมตำบักหุ่ง
ออนลี่แล้วผอมลงนะคะพี่น้อง ออนลี่หาผงนัวไม่แน่น้ำปลาเด้อบักนาว ใส่ในเด้อ อันนี้ก็เป็นอ่า ลูกสาวนะคะลูกสาวคนเล็กน้องบะ
สวัสดีเจ้า
น้องบาสนะจ๊ะ
เอาอย่างแน่กับแม่
น้ำตาล
น้ำตาลอยู่โน่น รถอยู่โน่น
ของหน้าเอาสองหน่วย
เฮ็ดแนวกินแรงพี่น้อง
หมักเน่า
เฮ็ดแนวกินแรง
หมักเน่าแต่เอาได้หลายมันแซ่บ
อืม เฮ็ดแนวกินแรงให้ลูกสาวกินเอาน้ำตาลมาเลย นะคะ เดี๋ยวคอยเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวเขาสิไปเจอกันในวงในการกินนะจ๊ะ ว่ามีผู้ใดแน่กินน้ำมาดามจูนว่าเพิ่นสิแซ่บ เพิ่นสิเป๊ะปังปุริเย่ปุริเย่เปรเปร นะคะ หลานสาวหลานสาวว่าแม่นลูกสาว นะคะวันนี้พักกันไลน์ โอ้ยน้ำบักหน้าเขาบีบไปละเด อ๋อน้ำไม่เนี่ย
อืม
น้ำบักหน้าเขาบีบไปแล้ว
ไม่เอาแบบสดๆเลย
ฮะ
ไม่เอาแบบสดๆอุ้ยอันนี้มันหลายวันแล้ว
ตอนนั้นก็สดๆเหมือนกันนี่
เอาแบบเอาแบบสดๆเลยล่ะ
เอาบีบ
มันแซ่บ
บีบบักหน้ากัน
นั่นล่ะ เจ้าก็สิเห็น
บีบบักหน้าพี่น้องอาจจะไม่เห็นในเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ เดี๋ยวเสร็จไปกินข้าวแรงน้ำกันนะจ๊ะโอเคนะคะเดี๋ยวมาดามจูนขอขอทำกับข้าวนะคะแล้วก็ไปเจอกันในวง กินข้าวนะคะเดี๋ยวกินกับข้าวกันนะคะโอเคค่ะบ๊ายบาย
อันนี้มันตัดเอาออก
มาอีกแล้วค่ะเมื่อยพี่น้องเพิ่งเฮ็ดแล้วกินแล้ว
อยากไปที่เปิดไงไม่ได้นั่งเด็ก
นะคะตอนที่จะกระดาเตรียมของเตรียมอย่างเห็นแล้วกินเสร็จแล้วพี่น้องค่ะ
มีน้ำเนาะ
เสร็จแล้วนะคะ มึงที่เราพี่น้องอ่ะเห็นบอ แบบยั่วๆบักแข้งผักขาลวกหน่อไม้ต้มบักแตงบักทัว พร้อมด้วย signature ของเราก็คือ ปลาทูแล้วก็ไข่ทอดชะอมนะจ๊ะ ไข่ทอดชะอมปั่นมาพิซซ่าพี่น้อง บางทีล่ะปั่นมาพิซซ่าแบบฮ้อนๆยั่วๆนะจ๊ะเดี๋ยวเราสิได้ไปกินกันเลยนะจ๊ะเจอกันในการกินแบบว่ายั่วๆจะอร่อยๆนะจ๊ะโอเคค่ะ แทนสวัสดีค่ะมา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 กินข้าวแลงนำกัน
อืม อืม
กินกับปอ กินกับบีด
อืม
ส่วนคนอื่นบ่ส่วนคนอื่นมากิน รอถ่ายอีเมลีคือสิบ่ได้กินดอกอีโปกอีคีมันค่ะ กูศูนย์
อืม
ง่อย แซ่บอยู่บ่
อยากอยู่หิว
ตัวแหล
ก็หิว
มักตัวแหล กินข้าวกินข้าว กินแบบยั่วๆอันนี้เศร้าบาทเอา
ต่อใครใครก็ขา
พอได้ก็ขา ปั่นมาพิซซ่า พิซซ่า
อืม
ออลลี่มา
เร็วๆมาเร็วๆอย่าลีลา
ตอนนี้กินกาแฟ
ออลลี่มากินกาแฟ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน กินข้าวแลงแล้วเขาก็สิได้ ไปเฮ็ดเวียกต่อเพิ่มพลัง
อย่า อย่ามามีดราม่าใส่ซอนกลางเด้อ
บ่บ่มีดราม่าดอก กินแบบจั่งซี้ละ
อืม กินลงไป
อืม อืม ยั่วๆ ปรเมศมันหิวข้าว
อืม
ปลาทูบ่ บ่แม่นปลาทูแม่กลองเด้ปลาทูหยังก่อน
คุณแม่ลำไย
อืม ปลาทูแม่ลำไย
มาสู่ตลาดคุณแม่ลำไยนะครับ
ไปอ่ะ จัดการเรื่องเม่นกันมาก
ไปจัดการเรื่องแม่นั่น ของคุณแม่แพรวพราว ไอเทคนะครับ โอเคอ่ะ อืม แข่งขึ้นแสบอ่ะ
รถใครอ่ะ
มาเด้อมาเด้อ
ไม่เหรอกระบะ
รถใครวะไม่ใช่รถเรา
ไม่ใช่แต่เขาไปจอดหน้าบ้าน
มันกิ้งบอก
บอยจะทิ้งอีกแบบนึง
คุณหนาบอก
แซ่บพี่น้องแซ่บ
โอ้ยน่ะกินข่าวมาเด้อ
นี่ข่าวว่าแป๊บนึง
ยังไม่มีใครมาเลย ยังไม่ใครมา กับว่าที่เผยมามิตรมู มากินข่าวสักวัน
มานั่งเล่นพี่ก่อน
มานั่งเล่นกัน
จะใจห่อนหลาย
กินสาวเสียไร
อ๋อ
อืม
ผู้บ่าวมาแซ่บพี่น้อง อนุขายให้ห้าบาท
บอก
ตกแต่ง
ว่ามา
ทำไมมันเหลืองเหลืองมันแบบว่าก็ยังหมดแตงที่แบบว่า
บ่สวย
อืม
มาใหม่เนาะ
อืม
ต้องไปกินเบอร์
หมดแล้วเขาอาจจะไม่ต่อกันเลย มามาพี่น้อง แบบยั่วๆ อันนี้ละ กดแล้ว
กด
กดแล้วกดอัตโนมัติแล้ว
ไม่มันกดตั้งแต่แรกแล้ว
อืม มามาพี่น้อง เดี๋ยวใครจะกลัวอะไร น้องใหม่ก็ดีเลยเนาะ
โอ้ ออกซื้อ
เป็นกะปิ
มันกะปิใส่
ท้องบ่ ท้องบ่
เปิดออกซะ
กินมันกินมันแห้งดี
บ่อยขามัน บ่หนาวครับ บ่หนาวมัน
นายเขามานั่งดีป่ะ
จะแข็งมาก
เอาหวังว่ากูอยู่นี่กับว่าน่ะกูอยู่แม่งกับว่า บอกกู
ผู้ใด
มา มาเจ้าบนไปส่ง
ต้องถอดบอก
เครื่อง กินแล้ว
มามาขอแรง
ว่าจะกินสาวเสือไล่
อืม
ส่วนทั้งคนทั้งหลาย
คือหลายเลยนี่นั่น โอ้ยหลาย หลายครับ
ไหวอยู่บอก
ไหวอยู่บ่ ไหวอยู่บ่
เอาไว้หลายบท มันติดตกเตียงในเขาทำสิ
นานก่อนนานก่อนจะเย็น
กล้าหลายได้มือนี่เห็นป่ะ
เรื่อยๆกินนั่นเฮ็ด
ได้มือละสามหมื่นผมว่าหรอกคนเนี่ย
เฮ็ดอันนั้น เฮ็ดกิน
แต่โกดังเขาเองได้มือละสามหมื่นโกดัง
เฮ็ดกินปานมันเฮ็ดกินนั่นห้าคน ปลาขา มามา ครับ อืม อืม พ่อเอาหม้อข้าวมาให้หน่อย มาพี่น้องแซ่บอีหลี เบิ่นสองแล้ว เบิ่นสอง จะปล่อยอิ่มแล้วบ่ เบิ่นซองแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ น้ำพริกกะปิปลาทู ไข่เจียวชะอมนะจ๊ะ
พร ถ้าสูงไปเห็นแมวดีผากับตัวนี้แน่ไม่ดียะจะไปดีแหละที่ดับปอยค่ะ แบบปอย
อืม
ไปเลยตัวบักง่า
พี่น้องก็หลายแท้
มา
ไม่เอาสีลง
หนูเฮ็ดเอง
เป็นตาแซ่บ กินข้าวอิ่มเนาะกินข้าวบ่อิ่ม
อืมนี่มึง อืม
คือ
เฮ็ดเอง
อืม
จะกินร้ายเจ้าสิกินข่อยบ่ได้ดิสิยิ้มก่อน
ไอ้น้ำอ่ะไอ้น้ำแซ่บ
เลิกกินล่ะ
นี่กินหรือเปล่า เอามีเขามากินเหรอ
ใส่บุกปากอยู่ใส่
กำลังมาเนาะเพื่อเขาเสียหัว
อืม
โอ้คือบอกมา
เอาไหลสดบ่
กูเหลือฟ้าว่าจะกูกินเบียร์
ใส่ทิปโอเคนะครับพี่น้องเดี๋ยวขอกินข้าวกัน
อะไรเสิร์ช
เดี๋ยว ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุภูสุคนนะคะที่ติดตามจูนชาแนลนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ เดี๋ยวสิลงคลิปให้เรื่อยๆนะจ๊ะ ผู้ใดอยากเห็นคอนเทนต์อีหยัง บอกมาดามจูนมา เดี๋ยวทำให้นะจ๊ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
เออมันคือ